สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับรายการนิเทศทอล์คทั่วไทยไลฟ์สดไลฟ์สไตล์ Smile Thailand นะครับวันนี้เราก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยมีผมเชนชานนท์
และผมณพันธ์ประกากีบครับ
และวันนี้เราก็มีผู้ร่วมรายการของเรานะซึ่งเราจะเห็นว่าโอ้โหผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากเลยเป็นของอร่อยๆของจังหวัดจันทบุรีทั้งหมดเลยนะฮะต้องให้เจ้าของผลิตภัณฑ์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อวลีใจเย็นนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจนะคะ อยู่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจ
ค่ะ
มีคำว่าทันใจด้วย
ค่ะ
มีความหมายว่าไงครับ
เอ่อ จะได้ทันใจลูกค้าค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะ
ของอร่อยแต่ก็ต้องทันใจลูกค้าค่ะ
ครับถึงแม้ว่าจะสั่งมาเยอะเราก็ทำได้ทัน
ใช่แต่ว่าเราก็ยังคงคุณภาพ
นะฮะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
มีสมาชิกเยอะไหมครับ
มีสมาชิก สามสิบแปด คนค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่ทั้งหมดนะ
ในชุมชนค่ะ
ล่ะครับเราก็ร่วมมือกันในการทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยทราบมาว่าทางพี่วลีเนี่ยได้เข้าไปร่วมกับ Bitkub อยากจะให้เล่าถึงที่มาที่ไปสักนิดหน่อยว่าทำไมถึงเข้าไปร่วมกับ Bitkub ตรงนั้นครับ
ค่ะ ทีนี้เป็นสมาชิกของพาณิชย์จังหวัดเนาะ พาณิชย์จังหวัดเขาก็ดูแลผลิตภัณฑ์ชุมชนอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีเอ่อกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาคือ Bitkub นะคะ
ครับ
อันนี้ Bitkub เขาจะช่วยในเรื่องการทำการตลาด
อืม
คือส่วนใหญ่อะค่ะ คนที่เป็นโอท็อปหรือว่าเป็น เอ่อผลิตสินค้าจะไม่เก่งการตลาดค่ะ
นะครับ
พาณิชย์เขาก็ตั้ง Bitkub ขึ้นมาเพื่อช่วยส่งเสริมการตลาดค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ เวลาเขาก็ให้เราจับคู่ธุรกิจเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็เอาสินค้าเราไปรถโชว์ในที่ต่างๆ ก็ทำสิ่งทำให้คนรู้จักสินค้าชุมชนมากขึ้นค่ะ
ครับเป็นการช่วยด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะช่วยค่ะ
แต่ทีนี้ครับอยากทราบเลยครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับของของน้ำเค็มเนี่ยกว่าจะมาเป็นขนมที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยอ่ามีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
อ่า
อ่า แก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำค่ะ
อ่าฮะ
เมื่อปีสี่สี่
อ๋อ
นะคะสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อ๋อ
ตอนนี้ปี หกหก ก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วอะค่ะ
แปลว่าทำมาก่อนที่จะเข้าร่วม Bitkub
ใช่ค่ะ
และแล้วช่วงแรกทำมาแล้วรวมรวมกลุ่มกันยังไงอะครับ
อ่า ที่แรกก็รวมกลุ่มพี่น้องก่อนเนาะ แล้วก็จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนวันที่
อืม
สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็น
อืม
โอท็อป เนาะ
ฮะ
หลังจากนั้นก็ผลิตเรื่อยมาค่ะเข้า
แล้ว
เข้า โอท็อป เข้าพาณิชย์ค่ะ
ครับแล้วการขายในช่วงช่วงนั้นก่อนที่จะมาร่วมกับ Bitkub เป็นไงบ้างครับปัญหาหรืออะไร
อ่า ก็เราก็จะได้ตลาดที่ เอ่อสินค้าของเรานะเช่นปูอบโอ่งต้มยำโป๊แตกเนี่ยเราจะขายที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นสินค้าติดอันดับท็อป
อืม
สิบ นะคะ
อืม
ทำให้คนรู้จักคลองน้ำเค็มก็คือปูอบโอ่ง
ปูอบโอ่งตัวไหนเอ่ย
ค่ะตอนนี้ค่ะปูอบโอ่งค่ะผัดซอสมังคุดค่ะ
ตัวนี้เนาะอ๋อเนี่ยนะ มันมันเป็นยังไงครับคุณพี่เล่าเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่า เออปูอันเนี้ยคือเราอยู่ติดทะเล
ครับ
ค่ะปูเราจะได้สดๆเนาะ
อืม
อ่าแล้วเราก็เอามาผสมผสานกับมังคุด
นะฮะ
อ่าที่เป็นซอสมังคุดอะค่ะเราทำขึ้นมาเองเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ
อ่า ครับ แล้วมันอบโอ่งยังไง
อ่าอบคืออบโอ่งก็คือในการเก็บรักษาหรือการถนอมอาหารน่ะ
อืม
เออเราก็ใส่ไว้ในโอ่งแล้วก็เราก็ส่องไฟลงไป
ฮะ
นะคะ
ส่องไฟ
เป็นการค่ะส่องไฟเหมือนอาจารย์เคยเห็นปลาอบโอ่งไหมไก่อบโอ่งไหมเออประมาณนั้นนะคะค่ะ
เออเออเคยครับ อ๋อใช้ไฟที่ทำให้มันสุก
ใช้ไฟ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช้ไฟคือแต่ว่าลักษณะของของเรามันสุกอยู่แล้วคือผ่านการนึ่งการทอดการปรุงการตากแดดอันนี้ช่วงเวลาที่เรารอสต็อกของเพื่อนำส่งลูกค้าค่ะเราก็เก็บไว้ในโอ่ง
เออ อ่า อ่า
เนาะเพราะว่าโดยทั่วไปเดี๋ยวนี้น้ำประปาทุกบ้านมีน้ำประปาแล้วโอ่งก็มีฟั่นอยู่ตามบ้านเรือนตลอดเนาะทุกแห่งเราก็เอาโอ่งตัวนั้นนำมาใช้ประโยชน์โดยเราเอาภูมิปัญญา
อืม ครับ อืม
ของบรรพบุรุษอะค่ะ
นะฮะ
มาในการถนอมอาหาร แต่เวลาเราจะแพ็ค
อืม
ใส่บรรจุภัณฑ์นะคะเราต้องผ่านเตาอบลมร้อนนะคะอาจารย์ค่ะตามถูกสุขลักษณะ
ครับ อ่าเพื่อให้อายุของมันมีอายุแต่เราไม่ได้ใส่สารกันบูดใช่ไหมครับ
นะ อ่า ไม่ได้ใส่ค่ะอันนี้อยู่ได้ถึงแปดเดือน
ครับ แปดเดือนต้องใส่ตู้เย็นไหมครับ
ค่ะ ไม่ต้องใส่ค่ะ
ครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากเลยนะปูอบโอ่งใช้ขั้นตอนแบบเออเราเรียกเอ่อภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะค่ะ
แล้วปูก็น่าจะกรอบมากเพราะว่าตัวไม่ใหญ่มากนะ
ใช่อ่ะ
กินได้ทั้งตัวเลยป่ะฮะ
จ้ะปูกระตอยเขาจะตัวขนาดเนี้ยอาจารย์ค่ะตัววงจรชีวิตเขา
อ่าฮะ เขาบอกว่ามันมีก็กินได้ทั้งตัวมันก็จะได้แคลเซียมแคลเซียมได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
นะครับอันอันนี้เป็นสินค้าตัวแรกเนาะที่เราเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ทำอะไรต่อครับ
อ่าปูอบโอ่งก็มีเส้นจันทร์ผัดปู
เอออันนี้แน่นอนหลายๆคนคงรู้จักถ้าพูดถึงจันทบุรีก็ต้องรู้จักเส้นจันทร์เนาะใช่ไหมฮะแล้วอันนี้เราทำสำเร็จรูปเลยใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ ค่ะ เออคือคือเราสืบสานที่กลุ่มมหาจะมีวิสัยทัศน์คือเราจะมีวัตถุประสงค์มีวิสัยทัศน์ในการรวมกลุ่มเนาะ
อ่า ครับ
วิสัยทัศน์ของเราคือสืบสานภูมิปัญญา
อ่าฮะ
สร้างมูลค่าผลิตผลเสริมรายได้แก่ชุมชนมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล
เออ โอ้โห
แล้วเราก็เดินตามวิสัยทัศน์นะคะอย่างเส้นจันทร์ผัดปูเนี่ยคือทุกบ้านทำเป็นหมดเลยเป็นคนจันทร์
อืม
ถ้าคนต่างจังหวัดมาจันทบุรีแล้วไม่ได้ทานเส้นจันทร์ก็หมายถึงเมืองจันทร์เนาะ
ครับ
ค่ะอันนั้นคือเราก็เอา สิ่งที่ดีที่สุดของปู่ย่าตายายเป็นเอกลักษณ์ของจันทบุรีเนี่ยค่ะมาต่อยอดแค่ทำให้เขากรอบแล้วก็
อืม
อยู่ได้นาน
อ่าฮะ
อ่าอันนี้คือสามารถแกะแล้วทานได้เลย
อืม
อันนี้คือสืบสานภูมิปัญญา นะคะ แล้วก็อย่างเช่นปลา
ครับ
ปู่ย่าตายายก็สอนให้เราทำปลา ปลาต้มกะวาน
อ่า
อ่าปลากระพงต้มกะวานไก่แกงกะวาน
อุ้ยปลาต้มกะวาน อ๋อเคย เออใช่ครับ
อ่าไก่ต้มกะวานเนาะ
ครับ
ค่ะอันเนี้ยปู่ย่าตายายก็สอนให้เราต้มกะวานแต่อันเนี้ยค่ะเราก็ ต่อยอดภูมิปัญญาทำเป็นปลากระพงอบกะวานเพราะกะวานเป็นพืชพื้นบ้านของจันทบุรี
ครับ อ่า ครับ
ค่ะอันเนี้ยค่ะ
มีเยอะเนาะเราก็รู้สึกว่าเป็นขึ้นชื่อเป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าบำรุงสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีตัวนี้ด้วยนะอาจารย์
อ่า
คืออ่าอย่างน้องๆที่อยู่หอ
อ่า
อันเนี้ยสะดวกมากเลย
คล้ายๆมาม่าป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเศษปลาตัวน้อยๆด้วยเนี่ยค่ะชิ้นเล็กๆอะค่ะ
อ่า อ่าปลาเล็กปลาน้อย
เออเป็นเป็นเศษปลาชิ้นเล็กๆที่เรามันไม่สวยใช่ไหมคะ
ของปลากระพง อ่าฮะ
เราก็คัดออก
ครับ
ค่ะเพื่อให้ตัวนี้มันสวยงามมันก็เป็นเศษเนาะแต่เรายังทานได้นะ
อืม ครับ ใช่ครับ
เราก็มาทำเป็นผงโรยข้าว
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเวลานั้นเราก็หุงข้าวร้อนๆหรือข้าวต้มก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็อันเนี้ยโรยไป
ใช่ค่ะ ค่ะ จะเหมือนเอ่ออารมณ์เดียวกับผงโรยข้าวญี่ปุ่นที่เขาใส่สาหร่ายอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แต่ที่นี่เราใส่เอ่อใบสะระแหน่เอ่อแล้วก็ผักชีแล้วก็เน้นกะวานเขาจะมีรสร้อนแรงนะน้องอยู่หอเนาะอ่าน้องต้มมาม่าเอานี้โรยลงไป
อ๋อ อ่าฮะ อืม ครับ อ่า
หุงข้าวแค่หม้อเดียวอันนี้โรยลงไปหรือว่าจะไปซื้อข้าวเหนียวมาจิ้ม
อืม อ่าฮะ
อืม
เออ
ก็ได้ค่ะอร่อยมากค่ะ
โอ้รสชาติอันนี้คือการประยุกต์ในส่วนของอาหารพื้นเมืองออกมาหลากหลากหลายให้ทันสมัยนะ
ใช่ค่ะ
อืมเรียกได้ว่ามีสินค้าเนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่า
ค่ะ ใช่
อ่า
จะเป็นในส่วนของขนมก็มีนะครับ
แล้วขนมอะไรฮะน่ะ
ค่ะ เอ่ออย่างเช่นมังคุดเนาะที่บอกอาจารย์ครั้งแรกว่าเอ่อเราแก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำคือมังคุดเลย
ครับ อ่าฮะ
อา
นะคะปีสี่สี่เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
อ่ากลุ่มเราเนี่ยกวนมังคุดได้รับรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
อะไรอฮะ
มันอร่อยไงอาจารย์ค่ะในในนามของกลุ่มสตรีตำบลคลองน้ำเค็มนะคะ
ครับ อืมอืม
ค่ะแต่ว่ามังคุดกวนเนี่ยเข้าตลาดยากคือคนเด็กเด็กรุ่นเนี้ยเขาจะไม่ทานของกวนเนาะเพราะนั้นเราทำว่าเรามีอะไรในชุมชนเรามีอะไร
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราจะทำอะไรขายที่ไหนขายให้ใคร
อ่าฮะ
มันก็จะ create ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมบรรจุภัณฑ์นะคะเรามีมังคุดที่ฟาร์มอร่อยใช่ไหมคะเราก็อยากได้กลุ่มลูกค้าที่มาเที่ยวจันทบุรีเราก็แอบไปเลียนแบบของประจวบอะค่ะเราไปประจวบเราต้องไปซื้อชีสอะไร
อ่า ครับ อืม อ๋อ
ชีสชีสสับปะรด
เออสับปะรดใช่เขาขึ้นชื่อ
แต่ถ้าอาจารย์มาจันอาจารย์ต้องซื้ออะไร
ใช่ใช่ ทุเรียน
เอ้ย
ทอดทุเรียนกวน
ไม่ต้องชีสมังคุดด้วยใช่ไหมเอออาจารย์ต้องซื้อชีสมังคุดนะอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายของเราคือคนที่มาเที่ยวจันทบุรี
มังคุดอ่า ชุดมังคุดใช่ใช่ อ่าใช่ครับ อ่า
ค่ะ
ครับเป็นของฝากว่างั้นเถอะ
นะ เป็นของฝากอันนี้คือเราเอ่อจับสองกลุ่ม
ครับ อืมฮึ
อันนี้กลุ่มวัยทำงาน
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้กลุ่มวัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นก็
ค่ะวัยรุ่น
ทานกับกาแฟก็ได้กินเล่นก็ได้
ใช่ค่ะตัวเราต้องเข้าใจลูกค้าว่าเราจะผลิตอะไรออกมาเนี่ยค่ะเราต้องเข้าใจผู้บริโภคเด็กเขาชอบนมเนย
อืม อ่า
เราก็เอาขนมปังเนี่ยไปทานนมเนยให้มันถูกปากเขาแล้วก็ทำกล่องให้มันสวยงามเนาะ
ครับ จะจะมากวนเป็นปกติมันคงไม่แล้วนะติดฟันใช่ไหมนี่ก็รูปแบบใหม่นะครับ
ค่ะค่ะค่ะใช่ ค่ะอันนี้ก็เข้าความอร่อยอะค่ะอยู่ในนี้ละ
ในนั้นเลยนะฮะ
นะคะค่ะมีสองรส
โอ้
ครับ
อ่ารสดั้งเดิมกับรส original และอีกตัวหนึ่งก็คือทุเรียนนะคะทุเรียนเมื่อก่อน
อืม อืม
อ่าเราเป็นต้นตำรับที่ทำแครกเกอร์ทุเรียนเจ้าแรกของโลกนะคะอาจารย์ที่กลุ่มเรานะคะ
อ๋อ อะไรฮะในเมืองจันทร์ก็เป็นเจ้าแรกเหมือนกัน
ค่ะ เจ้าแรกค่ะ
ครับ
การันตีได้เลยว่าเราเป็นเจ้าแรกค่ะ
อืม
พอเริ่มขายดีติดตลาดแต่นี้ก็ทำกันเยอะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่อเมื่อก่อนนะทุเรียนเศษเล็กๆเนี่ยที่ท่านหนูจำได้ไหมว่าที่เขาใส่หลอด
อ่า
อ่าหลอดละห้าบาท
ฮะฮะเออ
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ที่เป็นผงผงใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราแปรรูป เศษทุเรียน
อ่าฮะ
คือกิโลละเจ็ดสิบอาจารย์
โอ้
ค่ะสมัยนี้คนกินทุเรียนคือคนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินเพราะทุเรียนมันแพงมาก
ใช่
จากเมื่อก่อนเจ็ดสิบนะหนูตอนนี้กิโลละสี่ร้อยละ
อ่าฮะ
ใช่
ค่ะตอนนี้ขนมเราก็เลยเป็นสิ่งที่ทดแทนทุเรียนทอด
ครับ
นะคะค่ะในส่วนของอันนี้จะเป็นขนมปัง
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราก็ไปเล่นเรื่องข้าวเนาะเพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยฮะเขาผลิตข้าวได้ไหม
ใช่เป็นข้าวแต่นประมาณนั้นเลยป่ะฮะ
อ่าเราก็เอา อ่าเราก็เอาข้าวข้าวเหนียวดำเนาะแล้วก็เอามากับผสมทุเรียนเมืองจันทร์เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
อ่าเป็นข้าวกรอบหน้าทุเรียน จันทบุรีกิน ทุเรียนกับข้าวเหนียว
อืมใช่ครับ
อืมใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าฮะใช่จะ
ทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็อารมณ์เดียวกันเลยคือข้าวเหนียวทุเรียนแต่เราทำยังไงให้เขาอยู่ได้นานแล้วก็
คล้ายๆกันนะ ครับ
สามารถส่งต่อให้ผู้บริโภคโดยที่ไม่เสียหายนะคะ
ครับ คือแอบแอบชอบในส่วนของแนวความคิดและเรื่องของการพัฒนาหีบห่อและผลิตภัณฑ์นะว่าเออชุมชนเนี่ยทำได้มีหน่วยงานไหนเข้าไปให้ความช่วยเหลือหรือแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
อ่าในส่วนมาตรฐานของสินค้าเนาะก็คืออย
ครับ
อ่ากองคบที่จันทบุรีสาธารณสุขนะ
ครับ
ผลิตสินค้าเนี่ยของพี่จะได้เอ่ออยทุกตัวค่ะได้อยทุกตัวแล้วก็อุตสาหกรรมให้มผช
อืม อ่า
ค่ะพาณิชย์ก็เกี่ยวกับการตลาดแล้วก็เอ่อจดทะเบียนสิทธิบัตร
ครับ ครับ
นะคะสิทธิบัตรเรื่องตราสินค้า
อืม
นะคะแล้วก็
และไอ้ตัวเนี้ยกองกองหีบห่อเนี้ยครับ
อ่าในพอเราเข้าเป็นโอท็อปเข้าเป็นวิสาหกิจอะค่ะเขาก็จะมีเอ่อให้เราไปอบรม
อ่า
เออในด้านบรรจุภัณฑ์เราชอบแบบไหนเนาะคุยกับคนออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันโดนใจเราให้โดนใจกลุ่มวัยรุ่นเนาะให้กลุ่มที่เราเป้าหมายอะค่ะค่ะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ ครับ เพราะว่าคือจุดขายของสินค้าของชุมชนก็จะมีปัญหาเรื่องของหีบห่อผลิตภัณฑ์ว่าบางทีแบบไม่ทันสมัยเชยอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกค้าก็ปัจจุบันนี้เราเห็นว่ามันแข่งขันกันสูงไงแต่ผมเห็นแล้วโอ้โหสินค้าหีบห่อสวยงามมากอย่างเงี้ยก็น่าจะถูกใจผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วทีนี้ครับเห็นสินค้าหลากหลายอย่างงี้คือตอนนี้หิวเริ่มหิวแล้วครับทีนี้ก็
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลองแกะชิมได้เลยนะ
พอเราไปเห็นสินค้าอย่างเช่นผมไม่กินทุเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะชอบกินแบบทุเรียนทอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วพอเห็นขนมอันนี้ก็ยิ่งหิวเข้าไปอีกครับก็เลยอยากทราบนิดนึงครับว่าอ่าจุดเริ่มต้นนะครับของขนมหลายๆอย่างนะครับถ้าเราอยากรู้เราแบบอยากเรียนการทำขนมหรือว่าอยากรู้ที่มาของขนมแต่ละอย่างครับแบบสามารถมีพื้นที่ไหนที่แบบเข้าไปศึกษาได้ไหมบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะพอดีว่าของกลุ่มเราอะเนาะส่ง เอ่อเกษตรเขาส่งเราประกวดเป็นวิสาหกิจเนาะเอ่อประกวดวิสาหกิจของพี่ได้ที่หนึ่งระดับจังหวัดเนาะได้ที่สองระดับเขต
ครับ
ค่ะเขาก็ตั้งให้เราเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะที่ที่กลุ่มก็จะรับคนดูงานตลอดเลยค่ะอาจารย์ค่ะอย่างเดือนที่ผ่านเนี่ยกำลังถึงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดเนี่ยค่ะเราก็รับอยู่ประมาณพันคน
อืม นะฮะ ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อ่าไปจับมือกับวัดคลองน้ำเค็มเราจอดรถที่วัดเนาะ
อ่า อ่าชุมชนใกล้ๆกัน
อ่าค่ะวัดเขาก็เปิดปิดทองหลวงพ่อบันดาลทรัพย์
ครับ
นะแล้วก็ขววัดสามองค์แล้ววัดคลองน้ำเค็มเนี่ยค่ะเขาจะมีโบสถ์เก่าที่อนุรักษ์ด้วยกรมศิลป์
ครับ
นะจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากโบสถ์เก่าร้อยปีนะค่ะแล้วก็เราก็ไปโคกับกลุ่มแม่บ้านวันนี้เขามาดูงานเราเนาะอาจารย์ค่ะของเราก็มีแจกของแห้งมีเบรกเนาะ
อืม ครับอ่าฮะ
บางกลุ่มเขาก็อยากทานอาหารพื้นบ้านอยากลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเราก็ไปโคกับแม่บ้านในทำอาหารกลางวันเนาะโดยเอาอาหารพื้นบ้านของเราอะค่ะอย่างเช่นเอ่อผัดปูแต่เป็นผัดสดนะอาจารย์ค่ะอย่างเช่นข้าวเหนียวทุเรียนเราก็เป็นทำข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนเป็นข้าวตอกน้ำกะทิทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็มีอ่าแกงหมูชะมวงไก่ต้มกะวานปลากระพงราดซอสมังคุดผัดคลุนกุ้งสดแล้วก็น้ำพริกอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเติมไม่อั้นนะ
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม ครับเป็นเป็นของสด
เป็นของสดมื้อกลางวัน
ส่วนเรา ส่วนนี้ก็เป็นของกลับบ้าน
ของแห้งใช่ใช่
เอาไว้เป็นอะไรเนี่ยของที่ระลึกนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ทีนี้เอ่อถือว่าของชุมชนเนี่ยนะถือว่าเป็นเพชรหนึ่งของของ Bitkub ก็ว่าได้เนาะเข้ามาร่วม
ค่ะ
Bitkub ได้กี่ปีแล้วครับ
อ่าสองปีค่ะอาจารย์สองปีค่ะสองปี
สองปี ทีนี้ Bitkub เขามีการสนับสนุนอะไรบ้างครับ
อ่าอย่างเมื่อสองวันเนี้ยค่ะเขาก็ไปออกเอาสินค้าเราไปออกที่อ่าแซ่บพาซ่า
ครับ
นะคะเขาก็รายการสั่งซื้อมาเยอะเลยนะคะอันนั้นคือประธานบีคลับเขาก็เป็นคนจัดการหีบห่อ
อืม ครับ
พวกเราที่ ก็ก็ส่งสินค้าไปให้ประธานห่อนะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็มีไป อ่าเอ่อต่างประเทศ
อือฮึ
อ่าประเทศใกล้เคียงเนี่ยค่ะเขาก็ไปทำอ่า เอ็ม โอ ยู กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะสินค้าเราก็ได้ไปออกสู่ตรงนั้นแล้วตอนเนี้ยค่ะส่งที่กัมพูชาร้านกาแฟเดือนละสามร้อยกระป๋อง
อ่า ครับ อ๋อ โอ้โห
ค่ะเป็นข้าวกรอบหน้าทุเรียน
ก็ถือว่า ถือว่าเข้าวิสัยทัศน์สู่สากลนะผมผมมีมีอยู่คำหนึ่งว่าสู่สากลแปลว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ส่งที่ฮ่องกง
อ่าฮะ
ค่ะเขาค่ะเป็นแครกเกอร์หน้าทุเรียนเนี่ยค่ะค่ะ
ครับ
ครับผมแล้วทีนี้ ดูแพ็กเกจบ้างดีกว่าครับตัวแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเนี่ยโอ้โฮแตกต่างกันไปเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอยากให้เล่าถึงแพ็กเกจด้านหลังนิดหนึ่งครับที่
ค่ะ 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 อ่า
เล่าสู่กันฟัง
อ่าเราสู่กันฟังเนี่ยเราก็จะเอ่อจันทบุรีอย่างเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเข้ามาพร้อมคนจีน
อาใช่
ครับ
ใช่ไหมแล้วมีเรือสำเภาอยู่ที่อ่า
ครับผม
เอ่อค่ายนันวงศ์
อ่า
เอ่อเนาะอันนั้นจะมีเรือสำเภาเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะมาพร้อมกับคนจีนนะค่ะเส้นจันทร์เขาจะมีลักษณะเหนียวนุ่ม
ครับ ครับ อ่า
ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของจันทบุรีคือต้องเหนียวนุ่มที่ไหนก็สู้จันทบุรีไม่ได้เนาะแล้วเราก็บอกเล่าเรื่องราวเราจะเห็นพระเจ้าตากใช่ไหมอ่าพระเจ้าตากมาตีเมืองจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
เราก็เล่าสู่กันฟังอ่ะพระเจ้าตากเดินทางมายังไงเนาะอ่าให้โยงให้มาสู่ ขั้นเส้นจันทร์ผัดปูอบกรอบเราให้ได้อะค่ะ
อาครับเป็น
ครับ
ของเรา
ค่ะค่ะ
เป็นการเล่าถึงที่มาที่ไปเป็นประวัตินะเพราะว่าเวลาที่คนซื้อไปอะก่อนที่เขาจะแกะใช่ไหมเขาต้องอ่านก่อนว่าเอ้ยมีความเป็นมายังไงอันนี้แสดงว่ามีคนแนะนำว่าถ้าเราเอ่อเล่าถึงประวัติความเป็นมามันจะทำให้ได้รับความน่าสนใจมากขึ้น
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ก็จริงๆว่าได้รับความน่าสนใจนะเพราะเพราะว่าสินค้าถ้าเราซื้อไปแล้วเราไม่รู้ที่มาที่ไปมันก็ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือซื้อไปเป็นของฝากได้
ค่ะ
อืมแล้วมีแบบโอ้โฮข้างหลังก็คือแบบมากมายเลยนะครับก็คือเห็นแล้วเห็นเลยว่าแบบเมืองจันทร์มีก็ต้นกำเนิดมายังไงอะไรอย่างงี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ชัดเจนหลายๆอย่างเลยแล้วก็ที่แอบชอบที่สุดก็คือจะเป็นตัวนี้เลยครับเพราะว่าอย่างที่เราอยู่หอเราก็แบบเออเวลา
เออ
ค่ะ
แบบซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะยากแบบถ้ามีอย่างงี้ก็คือติด
ผงโรยข้าวนะ
อ่า
หอไว้เลยได้
ค่ะ ผงโรยข้าวเราก็จะมีสามรสนะหนูแต่
นะฮะ
อ๋อมีถึงสามรสเลย
วันเนี้ย อ่ามีรสต้มยำ
อ่า
รสปูแล้วก็รสปลาอบกระวาน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะอันนี้แต่นี้เป็นรสปลานะคะพอเปิดปุ๊บเราจะหอมกลิ่นกระวานหอมกลิ่นใบสะระแหน่
สามรส
หรือน้องอาจจะไม่รู้จักใบสะระแหน่น้องรู้จักใบมิ้นท์ใช่ไหม
อารู้จักครับรู้จัก
ค่ะแล้วก็เอ่อผักชีนะแกะออกมานี่หอมเลยนะคะค่ะ
ครับ แปลว่าอันนี้ก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์ของเราทีนี้การตลาดนิดหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเราทำการตลาดยังไงและตอนนี้เราพัฒนารูปแบบการตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเมื่อก่อนเราก็จะขาย เอ่อที่ที่กลุ่มเนาะอาจารย์เราจะไม่เก่งการตลาดไงฮะเออเราเป็นชาวบ้านมาเก่งการตลาดเลยคือเราเก่งการผลิต
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ผลิตตามออเดอร์เท่านั้นนะคะเรื่องของเรื่องที่เราได้ไป อ่า สนามบิน เป็นสินค้าขายที่สนามบินเนาะจะมีปูอบโอ่งกับต้มยำโป๊แตกนะคะ
อ่า อืม แต่ไม่ได้ขึ้นเครื่องนะแต่อยู่ที่สนามบิน
เอ่ออยู่ที่สนามบินขาออกนะอาจารย์ค่ะขาออกตรงเนี้ยค่ะก็เลยว่าทำให้คนเรารู้จักเรามากขึ้นเนาะ
ครับ ครับครับ อืม
ค่ะแล้วก็ เอ่อแล้วก็สินค้าของเราก็จะวางร้านของฝากในจันทบุรีนะคะร้านของฝากเช่นร้านจันทรร้านต้นตำรับร้านอาอาร้านแม่ละม่อมนะบ้านตากาแฟที่ระยองนะคะ
อืม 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 อ่า
แล้วก็พอคนเขาเรามีเบอร์โทรเนาะตอนนี้อาจารย์เขาก็โทรมาสั่ง
ครับ
นะแล้วก็ค่อยได้ส่ง ขายทั่วประเทศตอนนี้เขาเริ่มทำการตลาดเอ่อออนไลน์
อ่า
อ่าของเราก็มีเพจขนมคุณยายของฝากเมืองจันทร์
อ๋อหมายถึงว่า
นะคะ
เราก็เอาไปฝากไว้ในเพจนั้นหรือของเราเองครับ
อ่าทำเพจขึ้นมาเอง
เพจอ๋อเพจของเราเองแปลว่าทันสมัยมากนะกลุ่มนี้ถือว่าที่บอกว่าเป็นอาจจะเป็นเพจของ
ค่ะ
Bitkub ก็ว่าได้นะฮะ
ค่ะ
มีเพจของตัวเองแล้วแล้วยอดขายเป็นไงบ้างครับ
อ่ายอดขายก็ เดือนณตอนนี้นะคะอาจารย์ณตอนนี้ก็เดือนอยู่ประมาณห้าแสนได้
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ถือว่าเข้มแข็งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวแบบของของชุมชนของจังหวัดจันทร์แล้วก็แน่นอนเลยที่อื่นผมว่าเขาอยากจะมาดูงานของเราแน่นอนเลยถ้าชมรายการนี้นะอ่าก็อยากจะให้ฝากนะชุมชนอื่นๆที่อยากจะมาชมชมต้นแบบของเรา
ค่ะก็เข้าไปในเพจขนมคุณยายของฝากเมืองจันทร์นะคะค่ะแล้วทักไลน์มา
ครับ
เอ็น แปดหกแปดห้า ก็ได้อาจารย์
อ่า
แล้วเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สาม สอง หก สาม เจ็ด นะคะ
อืมครับ ทีนี้เมื่อกี้ได้ได้ได้คุยกันเบื้องต้นทราบมาว่าทาง Bitkub เองก็มีการจับคู่ธุรกิจให้
ค่ะ
ทีนี้เราได้มีการจับคู่ธุรกิจกับกับที่ไหนบ้างไหมครับตอนนี้
เออในส่วนของการจับคู่ธุรกิจก็จะมีของ นครนายกร้านสลานลม
อ่าฮะ เขาของเขาอะไรครับ
เขาจะเป็นร้านของฝากที่ใหญ่ที่สุดในนครนายกค่ะเขาก็รับสินค้าเราไปรอบหนึ่งก็ประมาณชุดหนึ่งสามหมื่นต่อเดือนนะคะ
อืม อืม
ค่ะเป็นร้านใหญ่ ค่ะ
แล้วเรารับอะไรเขามาฮะ
เออตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับมานะแต่เราเราเขารับเราไปก่อน
<laughs> เขารับเราไปก่อนนะคะค่ะ
ครับ
อืมแล้วแบบทีเนี้ยครับอยากทราบเหมือนกันว่าหลายๆคนที่ดูก็อยากทราบเหมือนกันครับว่าอ่าบริเวณร้านน่ะครับที่เปิดขายบริการหรือว่าเปิดขายของสินค้าต่างๆเนี่ยครับจะตั้งอยู่บริเวณไหนครับผม
อ่าปักหมุดมาได้เลยนะวิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านล่างเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ครับเผื่อเผื่อใครอยากเข้าไป
นะครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยครับพนักงานในร้านเนี่ยส่วนมากเป็นคนในชุมชนเลยใช่ไหมครับ
ของ อ่ารวมกันก็จะอยู่พันปีอะค่ะ
<laughs> อายุเยอะแต่ว่าพวกนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็ได้ช่วยให้เขามีงานทำด้วยนะ
อายุเยอะ เป็นแม่แม่ค่ะเป็นแม่แม่ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
คือผลิตด้วยแล้วก็ขายด้วย
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาได้ยังไงเวลาลูกค้ามาจะได้รู้ใช่ไหมครับก็ก็ถือว่าเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งเนาะของชุมชนที่ที่สามารถที่จะอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้แล้วก็ถือว่ายั่งยืนนะเพราะว่าต่อยอดมาหลายปีแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ที่คุณพี่เล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตำบลของเราไม่มีเทศบาลกับไม่มีอบตนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะเพราะว่าประชากรพื้นที่ทำการเกษตรมันน้อยชาวบ้านก็ย้ายออกไปทำมาหากินกันอำเภออื่นจนถูกยุบอบตไปขึ้นอยู่กับตำบลพิ้ว
อืม อ๋อ
เพราะนั้นเราก็คือเติบโตกันเองแล้วก็ เอ่อความจุดประสงค์ของเราครั้งแรกคือทำจะเราจะทำยังไงให้ชื่อตำบลเราอ่ะไม่หายไปจาก
อืม
ไปจากแผนที่เนาะ
ครับ
โดยที่เรามีเป้าหมายว่าเราจะเอาสินค้าของเราเนี่ยให้คนรู้จักตำบลคลองน้ำเค็มให้ได้
อืม
ค่ะมันก็ใช้เวลาเป็นสิบปีค่ะอาจารย์
ครับแต่จริงๆแล้วตำบลนั้นก็ทำในส่วนของอาชีพก็คือประมงใช่ไหมครับเป็นหลัก
อ่าสวนค่ะทำสวนแล้วก็ทำนาแล้วก็ทำ
สวน อ่า
ประมง
ประมง
อ่า
ครับ
แล้วเราก็เอาสินค้าที่เขาผลิตได้ในชุมชนนะคะเอามาผลิตโดยที่เราทำเป็นเป็นผลิตภัณฑ์สามน้ำน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย
อืม อืม อ๋อ
ค่ะตามบริบทชุมชนของเราน้ำจืดก็จะมีมังคุดทุเรียนสละ
ครับ ครับ
นะคะน้ำเค็มก็จะมีปลา มีปูเนาะต้มยำโป๊แตกเนี่ยค่ะ
อ่า
น้ำกร่อยก็จะมีใบขู่อาจารย์รู้จักใบขู่ไหมค่ะบ้านเราเขาก็นิยมเอามาทำชากันแต่ของเราก็จะทำเอามาแปรรูปเป็นใบขู่อบกรอบอารมณ์เดียวกับข้าวเกรียบงาพร้อมบริโภค
อ่ารู้จักครับ ชาใช่ อ๋อ
ค่ะแล้วก็เอาใบขู่ผสมสาหร่ายโรยหน้าทุเรียน
อ่า
ของเด็กอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือเราจะเห็นว่าต้นแบบของผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาจากชุมชนโดยแท้เลยแล้วก็มาจากในส่วนของบริบทของชุมชนที่คุณพี่เล่าให้ฟังนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นรูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบนะของผลิตภัณฑ์ในเมืองจันทร์ของเราวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่วลีนะฮะที่มาพูดคุยกันแล้วก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะทางทางออนไลน์ตรงนี้หรือว่าชมอยู่ทางรายการอยู่นะฮะมาเที่ยวเมืองจันทร์หรือมาซื้อของฝากของเรายังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่าถ้ามาเที่ยวเมืองจันทร์เนาะเขาก็จะมากันที่ชุมชนริมน้ำใช่ไหมอาจารย์ค่ะเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดเนาะสินค้าเราก็มีวางขายตรงนั้นนะคะค่ะแล้วก็เอ่อ
ใช่ครับ อ่า
ถ้าอยากจะเข้ามาที่กลุ่มก็ได้เลยนะคะอ่าของเราใช้สโลแกนเอ่อ อิ่มก่อนค่อยกลับ
อ่า
อิ่มก่อนค่อยกลับเพราะนั้นทุกคนมาเนี่ยค่ะคุณจะได้ชิมของเราทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ขอให้คุณพี่ได้ชิมกันแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วอะค่ะ
อืม แปลว่าเขาอาจจะไปที่น้ำตกผิว
ค่ะ
ก็แวะได้เนาะ
แวะได้
ไปแหลมสิงห์ก็แวะได้ก็มันใกล้ๆตรงนั้นนะถือว่าเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ที่ถือไว้สำหรับกลับบ้าน
แวะได้ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ของฝากของที่ระลึกนะครับ
ค่ะ
แล้วมีโครงการที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์อีกไหมฮะเนี่ย
เอ่อตอนนี้เราก็อย่างว่าเราผลิตของกินกับของใช้เนาะอาจารย์เนาะในส่วนของมังคุดเราก็จะมีอ่าเปลือกสารสกัดจากเปลือกมังคุด
ครับ อ่า
แก้เอ่อผดผื่นคันน้ำกัดเท้า
อืม อืม
ค่ะในส่วนเปลือกเราก็ไปเผาถ่าน
อ่า
อ่าเป็นถ่านดับกลิ่นในตู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วส่วนของเปลือกปูเงี้ยปูกิโลนึงเราสามารถเอามาแปรรูปได้สี่ขีด
ครับ
ที่เราต้องทิ้งหกขีดเยอะมากเราก็ไปทำปุ๋ยหมักไตโคซาน
เยอะ อ่า อ๋อ
อ่ากลับมาใช้ ในสวนเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะ
โอ้โห นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อฝากดีๆนะครับจากชุมชนคลองน้ำเค็มของเรานะที่นำความรู้มาคุยกันในวันนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการของเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งจังหวัดจันทบุรีเรานั้นสมบูรณ์ธรรมชาติจริงๆทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งในส่วนของวัฒนธรรมแล้วก็อาหารอร่อยโดยเฉพาะของฝากที่ของน้ำเค็มเนี่ยสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ